Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Co-op Unit ที่มีชื่อว่า Jegan Heavy Arm Type นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Mobile Suit Series จาก Char Counter Attack นั่นเองนะครับHeavy Arm Type นะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นในซีรีส์นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ระดับ A ใช่ไหม Pilot ระดับ A ระดับ S ที่เขาขับกันนะครับผมอ่ะมาดูกันนะ Co-op Unit ตัวนี้นะครับผมเป็น Mobile Suit ประเภทฟื้นฟูนะครับ นี่ตรงนี้นะโอเค เรามาดูกันนะครับผม HP ตามปกตินะครับเขาจะอยู่ที่ 37,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Co-op Unit สายฟื้นฟูที่ HP ค่อนข้างเยอะนะครับผม พลังโจมตี beam จะอยู่ที่ 181 นะ โจมตีวัตถุ 188 นะครับ ป้องกัน beam 1,600 ป้องกันวัตถุก็ 1,500 นะครับผม พลังทำลาย critical หรือว่า critical damage จะอยู่ที่ 19 นะครับ แล้วก็ความแม่นยำ 41 หลบหลีก 130 ว่องไว 75 นะครับ ตรงนี้เป็นเลเวลเต็ม max ตามปกตินะครับผมก็ เป็น Co-op Unit สายฟื้นฟูที่ HP ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ค่าป้องกันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของสกิลนะครับผมท่าไม้ตายหลักนะ มีชื่อว่า Beam Cannon นะครับ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือจะออกมาทุกๆ 5 วิอยู่แล้วนะครับผม โจมตีแนวเส้นตรงนะลำแสง beam ติดชะงัก โจมตีโดน 100%โจมตีตรงตัวนะครับ มีโอกาส 50% นะครับผมที่จะล้างพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ล้างพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ออกไปให้นะครับ Mobile Suit ที่ถูกติดตั้งนะครับผมจะมีการฟื้นฟู HP อยู่ 20% นะครับผม อันนี้ก็โอกาส 50% เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นท่าไม้ตายรองนะครับผม ท่าไม้ตายรองมีชื่อว่าฟื้นฟู HP นะ จะใช้งานอยู่แล้วนะครับ เมื่อเกมผ่านไปทุกๆ 5 วินะครับผมก็จะมีการฟื้นฟู HP ให้กับ Mobile Suit ที่ถูกติดตั้งนะครับจำนวน 5% นั่นเองนะ ถัดมานะครับผมสกิลขณะเริ่มต่อสู้ชื่อว่าสนับสนุนประสานนะครับ ขณะเริ่มต่อสู้ unit ที่ถูกติดตั้งนะครับผมจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะฟื้นฟู HP ไม่ได้นะครับ โอกาสติดเนี่ยคือจะเป็น 100% อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ 20 วินะครับ เรามาดูในส่วนของ HP เต็ม max นะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ พอกดมานะครับ อันนี้คือเต็ม max แบบสีเขียวเลยนะครับผมจะสังเกตเห็นว่า HP นะครับจะอยู่ที่ 112,000 นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาได้แบบคนละเรื่องกันเลยนะครับผมโจมตี beam 900 นะครับผมโจมตีวัตถุก็ 900 เช่นเดียวกันนะ ป้องกัน beam นะครับ อันนี้ก็เห็นชัดนะ ขึ้นมาอยู่ที่ 4,600 เลยนะครับ ป้องกันวัตถุก็เช่นเดียวกันนะ 4,500 นะครับผม พลังทำลาย critical เนี่ย อันนี้ไม่ขึ้นสักเท่าไหร่นะ อยู่ที่ 44 นะครับ ความแม่นยำขึ้นมา 266 หลบหลีกจะขึ้นมาที่ 30 แล้วก็ว่องไว 375 นะครับ ในส่วนของสกิลต่างๆนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะ ท่าไม้ตายหลักเนี่ยโจมตี beam cannon นะครับ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขเหมือนเดิมก็คือทุกๆ 5 วิเขาจะออกมาอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่มีการเพิ่มเข้ามาอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลย โอกาสติดเนี่ยจะเพิ่มเข้ามาจาก 50% เป็น 75% นะครับผมโอกาสติดจะมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนการฟื้นฟู HP นะก็จะขึ้นมาเป็น 50% นะครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากจริงๆนะ ส่วนสกิลท่าไม้ตายรองนะครับผม อันนี้ขึ้นมาจาก 5% เป็น 30% นะครับ ก็ถือว่าเยอะเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าสกิลรองเนี่ยมันจะมีโอกาสติดคือ 100% อยู่แล้วนะครับ จะ heal HP ให้กับ mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะ ส่วนสกิลขณะเริ่มต่อสู้นะครับผม อันนี้ก็มีระยะเวลาที่นานขึ้นนะครับ จากเดิมจะอยู่ที่ 20 วินะครับผม ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 50 วิด้วยกันนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Jegan Heavy Arm Type นะครับ Co-op Unit ตัวนี้ผมไม่ได้อวยสกิลเลยนะครับ จากการที่เห็นค่า status นะครับผมเนี่ย status เต็ม max สีเขียวแบบนี้นะครับ คุณจะเห็นความแตกต่างนะระหว่างสีขาวนะครับผมเต็ม max สีขาวแบบปกติแล้วก็สีเขียวนะครับ อันเนี้ยคุณจะต้องใส่ให้มันตรงกับซีรีส์นะครับ อันนี้จะเห็นชัดมากนะ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเกิดมาเพื่อซีรีส์อะไรนะครับChar Counter Attack นั่นเองนะ HP เนี่ยจาก 30,000 มันจะเด้งขึ้นไปอยู่ที่ 100,000 เลยนะครับผม ขนาดแค่ HP นะ ยังถือว่าเยอะมากนะครับ ส่วนค่าป้องกันนะครับ ของเต็ม max ปกตินะ มันจะอยู่ที่ 1,600 1,500 นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาเท่าตัวนะ ขึ้นมาประมาณ 120% นะครับ เป็น 4,600 ถือว่าเอาเรื่องนะครับผม120% 130% เลยนะ ตรงนี้นะครับผมก็ผมอยากจะให้อวยค่า status นะครับผม เพราะว่าปัจจุบันนี้เวลาเราเล่นใน arena นะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือสกิลมันแทบจะไม่ได้ออกมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าค่า status เนี่ยคือของจริงแน่ๆนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ